บางทีบางครั้งถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแม่งเหนื่อยเอาตรงๆนะเพราะอันนี้อันนี้ผมพูดเลยแม่งเหนื่อยเหนือฟ้าแม่งมีฟ้าเสมอเหนือฟ้าแม่งยังมีคนที่เก่งกว่าคุณเสมอคุณคิดว่าคุณทำดีแล้วคุณคิดว่าคุณดีแล้วไม่มีคนดีกว่าคุณเสมอคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วมีคนเก่งกว่าคุณเสมอดังนั้นอย่าเอาความเปรียบเทียบกับตัวกับตัวเองกับคนอื่นกลายมาเป็นความอิจฉาริษยาชีวิตเรามันไม่ดีขึ้นมันอยู่กับความเกลียดชังมันอยู่กับความแบบความแบบเฮ้ย วันนี้เฮียนี่เป็นไงบ้างวะไอ้เฮียนี่ดีกว่าไอ้เฮียนี่ไม่ยอมนู่นเนี่ยถ้าคุณอิจฉาสมมติคุณเกลียดชังคุณอิจฉาเขาเนี่ยสิ่งที่จะทำได้ไม่ใช่ไปกล่าวว่าเขาสิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณต้องดีกว่าเขามองคนที่เก่งกว่าเอาเป็นแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นเหมือนคนนี้สักวันหนึ่งฉันได้เป็นแบบคนนี้และสักวันหนึ่งฉันต้องดีกว่าคนนี้ให้ได้ไม่ใช่ไปเกลียดเขาอย่าเกลียดเขานะเราต้องยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริงถ้าเราเกลียดเขาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่เหมือนคนขี้แค้นอะ แค้นแค้นทำไมแค้นไปไม่มีประโยชน์สู้เวลาไปทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดเดียวเขาอยู่จุดที่สูงที่สุดกับเขาดีกว่าสุดท้ายแล้วปลายทางมันอาจจะไม่ให้เก่งเท่าเขามันอาจจะไม่ดีเท่าเขาแต่อย่างน้อยชีวิตคุณดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นในมุมของการเงินก็ดีดีขึ้นในมุมของการใช้ชีวิตก็ดีดีขึ้นในมุมของคุณภาพชีวิตก็ดีเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมมองว่านั่นแหละ อย่าไปคิดเยอะอย่าไปอิจฉาเขาทำตัวเองให้มันดีดีกว่าแล้วค่อยไปว่ากันในอนาคต